วันวิชิตป้องอนุทินวางจุดยืนปกป้องศักดิ์ศรีชาติแนะสหรัฐวางตัวเป็นกลาง วันวิชิตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมป้อง นายกอนุทินวางจุดยืนผู้นำประเทศปกป้องศักดิ์ศรีเกียรติภูมิรักษาผลประโยชน์ชาติย้ำหลักฐานชัดเจนกัมพูชาละเมิดก่อนพร้อมแนะสหรัฐวางตัวเป็นกลาง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิต บุญโปร่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ความเห็นต่อการหารือระหว่างนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกับนายโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเกี่ยวกับข้อพิพาทชายแดนไทย กัมพูชาว่า คำอธิบายทั้ง สิบเอ็ด ข้อที่นายกรัฐมนตรีชี้แจงต่อผู้นำสหรัฐนั้นครอบคลุมและมีน้ำหนักในฐานะผู้นำประเทศที่ต้องปกป้องศักดิ์ศรี และเกียรติภูมิของชาติอย่างที่สุด ผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตย้ำว่า หากนายกรัฐมนตรียอมลดท่าทีย่อมเสี่ยงต่อแรงกดดันมหาศาลจากสังคมเพราะประชาชนผู้รักชาติย่อมตั้งคำถามว่าเหตุใดไทยซึ่งเป็นฝ่ายเสียหายจึงต้องยอมถอยให้กับสหรัฐพร้อมระบุว่าถ้านายกรัฐมนตรีเลือกที่จะยอมผมเชื่อว่าท่านอาจไม่สามารถตอบคำถามประชาชนได้ว่าทำไมต้องยอมทั้งที่เรามีหลักฐานชัดเจนว่ากัมพูชาละเมิดก่อน ก่อนกล่าวต่อไปว่าไทยมีพยานหลักฐานเพียงพอที่ยืนยันได้ว่ากัมพูชาละเมิดปฏิญญาก่อนซึ่งเป็นต้นตอของความตึงเครียดจึงเป็นเหตุผลที่ไทยต้องแสดงจุดยืนเข้มแข็งขณะเดียวกันสหรัฐควรวางตัวเป็นกลางและรับฟังข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่าย ขณะเดียวกันผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตยังระบุถึงการแสดงท่าทีเด็ดขาดของนายกรัฐมนตรีที่ประกาศระงับข้อตกลงไม่ได้เกิดจากความเกรี้ยวกราดโดยไร้เหตุผลแต่เป็นการทำให้ประชาคมโลกเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย และเหตุใดไทยต้องยกระดับท่าทีให้เด็ดขาดเช่นนี้ไทยไม่ได้ต้องการสงครามไทยรักสงบแต่ไม่เคยยอมให้ใครรังแกก่อนการยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีในครั้งนี้ผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่สนับสนุน